แล้วก็มีนะครับหลวงพ่อโสธร เป็นสถานที่นะครับประดิษฐาน องค์นะครับพระประธาน โบสถ์นะครับเป็นสถานที่
พาทุกหน้าที่
มอบของซะก่อนเลย
เป็นผู้ว่ามุ่งบำเพ็ญ
สมัยเมื่อก่อนนี้ท่าน หนีจากในวังมา พอจะมีถึงงานจบประชุม
เก้าอี้ไม่พบ
ท่านบอกว่า มา มาเยอะหน่อย และอ๋อ โอ้อยู่สองคนเลย เข้ามาถ่ายรูปเจ้าอำเภอสามโคกที่ใส่แว่นพระครูปทุมธรรมสวิทย์ อยู่วัดประจักษ์ในข้างล่าง อันนี้เลขาเจ้าอำเภออนุเจ้าตำบลอันนี้เลขา
จังหวัดปทุมธานีฝ่ายธรรมยุตด้วยความเคารพอย่างสูงทำหน้าที่พิธีกรในการนำเข้าสู่พิธีสงฆ์ในการหลังจากนั้นขอ อันดับแรกขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการ วันตังอภิวาเทมิ สวา
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
วิกิตจิตตาปริตังวนันตุ
อาลังเกสีเสปะทวิโภคะเรอภิเสกเกสัมภพุทธ
ปุราปริปุเรนติสาครัง
คุณ พระราชวรเมธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีฝ่ายธรรมยุตเจ้าวาดวัดโบสถ์อำเภอสาม
โต๊ะ ใน เอ็ม เค อีก นะอีกแล้วแปดสิบที่นั่งเลยครับ นะ เอ็ม เค ที่ประมาณไว้ก็สิบโต๊ะ นะสิบกว่าโต๊ะ ในทันทา